หล่าเอ้ย มีคนเดียวก็คือเจ้า บ่มีผู้ใดมาแทนที่นางเอ้ย แม่นว่าชีวีสิมอดม้วยก็ยังมีเจ้าตั้งแต่ผู้เดียว เหลียวเบิ่งทางใจอ้ายก็บ่เคยเลาะเลี้ยวเที่ยวท่องไปทางใดเนาะนางเนาะ อ้ายละฮักเดียวฝังในใจจนว่าซั่วชีวาม้าง บ่มีทางสิลืมได้ ผู้ใดเด้น้อสิเทียมท่อ อ้ายจั่งสิขอฮักเดียวเพียงแต่เจ้าไปจนเฒ่าจนว่าแก่ตายพู้นเด้อนางเด้อ หล่า แม่นว่าเจ้าบ่ฮักอ้ายก็ตามซ่างบ่เป็นหยังดอก อ้ายบ่ได้หวังเคียงสองเป็นคู่ครองดอกกันแท้ แม่นว่าอีหล่าบ่แลนำอ้ายบ่หมายตาแนมเบิ่งก็ตามถ่อนนางเอ้ย แม่นบ่ออนซอนก็ซ่างเจ้า อ้ายสิขอเฝ้าฮักเจ้า คือจั่งไก่เหงาผู้เดียวนี่ล่ะนาง คือจั่งว่าล่ะเนาะ หัวใจไก่เหงาล่ะ
ปานไก่ถืกหา ย้อนว่าความฝันเพมา คนรักเข้ามาหักหลัง อยู่อย่างบ่มีความหมาย หมู่พากันเว้า ให้ไปกินเหล้าล้างใจ แต่อ้ายเฮ็ดนำบ่ได้ ย้านตายย้อนโรคตับแข็ง